ครับตอนนี้ก็มีสลาวุธสมโชคหินไพโรจน์สมศักดิ์นะครับ ชัยรัตน์ และสังไพบูลย์ ยงเกียรติ สุรพล พาเนตรบันเทิง คุณชัย แล้วก็สมศักดิ์ยงเกียรติ เตี้ย ไวยชัยนะครับ นี่ตากล้องนะครับตากล้อง กูจะจับฉากข้างหลังมึงนู่นน่ะ <laughs> หายเลยฉากหายหมดเลย ฉากไปหายหมดเลยไปทันเลย ก็นี่แหละครับความสวยงามของหลี่ผี อังกาลาแห่งลุ่มน้ำโขง เห็นว่าธรรมชาติที่มีความคล้ายคลึงกันความสวยงามทำนองเดียวกันของ ลุ่มน้ำโขงนั้น มากมายนะครับมากมาย
เอาไอ้พวกสถาปนิก มาดู
ป่าไผ่ครับ เป็นสวนใหญ่มากนะครับกว้างขวาง ครับชื่อของน้ำตกแห่งนี้มีหลายชื่อนะครับ สุภมิตร Waterfall หลี่ผี หรือดอนพอนก็มีนะดอนพอน ตรงนี้ไม่ใช่อะไรแล้วนะครับ มาดูคำว่ารี่นะครับรี่ ครับนี่แหละครับรี่ ที่น้ำตกไม้ไหลมาแล้วก็มีไม้เป็นตะแกรงตะแกรงเสร็จแล้วก็ ตอนท้ายนะครับอะไรที่เป็นสิ่งมีชีวิตหรือของไม่ใช้ก็จะมาติดอยู่ท้ายสุด ขึ้นไม้เห็นแบบนี้ครับ นี่คือรี่
เดี๋ยวกูก็ไปแล้ว จะไปจับ
ครับก็ต้อง เรามาเดินชม กับธรรมชาติของน้ำตกหลี่ผีหรือดอนปอน หรือสุภมิตรเรียบร้อยแล้วนะครับ โอกาสนี้ก็ต้องขอล่ำลาทุกท่านอย่าลืมนะครับชวนกันมาเที่ยวตอนใต้ของ ประเทศลาวซึ่งเป็นแหล่งธรรมชาติขายธรรมชาตินะครับ ก็สวัสดีกับทุกท่านไว้ตอนนี้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บอกว่าวันเวลาอีกอ่ะโอ้